ไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นคุณแม่ท่านหนึ่งเขาโพสต์เรื่องราว
ค่ะ อืม
ไว้เตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองนะครับที่มีลูกและบางทีลูกที่ชอบหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนั่น
อืม
เข้าปากบ้างแหละมาเคี้ยวเล่นบ้างแหละอันนี้เป็นเหตุการณ์ลูกสาววัย7
ค่ะ
ขวบมีลูกปัดเนี่ยติดอยู่ในโพรงจมูก เขาบอกติดอยู่ในโพรงจมูกมานานนับปีแล้วนะครับเป็นผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ภาพลูกสาววัย7 ขวบและภาพลูกปัดพร้อมเขียนข้อความระบุว่าฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่มีลูกเล็กวัยกำลังซนเฝ้าระวังกันให้ดีนะคะแม่เห็นอะไรสีฟ้าๆเขียวๆในรูจมูกของลูกสาวคิดว่าสีเข้าจมูกเลยเอาคอตตอนบัดเนี่ยเขี่ยออก แต่มันไม่ยอมออกครับที่ไหนได้ นางสารภาพว่ามีลูกปัดอยู่ในรูจมูกยัดเข้าไปตั้งแต่ตอนเรียนอนุบาลจนตอนนี้เรียนป.1 แล้วนะครับ
โอ้โฮลูกเอ๊ย
หลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ให้กำลังใจแล้วก็ฝากเตือนนะให้ระมัดระวังในเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปสอบถามคุณสริญญา
อืม
อายุ 41 ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ก็บอกเลยแหละครับเป็นเจ้าของโพสต์ลูกสาวเนี่ยกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ซึ่งเมื่อวันก่อนขณะกำลังนั่งเล่นกับลูกอยู่นะครับเหลือบไปเห็นสิ่งของแปลกปลอมที่มันอยู่ในรูจมูก
อืม
ไอ้สีฟ้าๆเขียวๆอ่ะ
ค่ะ
อยู่ด้านซ้ายของจมูกของลูก
อืม
ก็เลยเอาคอตตอนบัดมาพยายามจะเขี่ยคิดว่าข้ามันเป็นสีไงใช่ไหมปัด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 ปรากฏว่าเขี่ยไงมันก็เขี่ยไม่ออก
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันตันๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยถามลูกลูกตกลงมันอะไรยังไงเจ้าตัวก็สารภาพออกมาทันทีว่า
ตอนเรียนอนุบาลหนูเอาลูกปัดยัดเข้าไปในรูจมูกแม่เอาแม่ฟังอย่างนั้นตกใจสิคะรีบพาลูกซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์จะไปหาหมอทันทีกลัวลูกเนี่ยจะจมูกอักเสบพอไปถึงปุ๊บบอกให้ลูกเอ้าลองสั่งออกมาแรงๆสิสุดท้ายเจ้าลูกปัดสีเขียวเนี่ยมันก็กระเด็นออกมาจากจมูกลูกค่ะตอนที่ขึ้นบันไดเข้าโรงพยาบาลไปพอดิบพอดีพอไปถึงมาถึงโรงพยาบาลแล้วคุณแม่รอบคอบมากนะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ตัดสินใจให้หมอเนี่ยตรวจดูอีกครั้งว่าจมูกลูกเนี่ยไม่มีการอักเสบแล้วก็บอกด้วยว่าที่ผ่านมาลูกไม่มีอาการผิดปกติอะไรไม่มีกลิ่นเหม็นออกมาทางจมูกแม่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรอันตรายกว่านี้พลาดไปเนี่ยอาจจะไม่โชคดีเหมือนกรณีลูกแม่ก็ได้ฟังเสียงคุณแม่ของน้องหน่อยค่ะ
โอ้ยลนลานมากเลยทำอะไรไม่ถูก พาลูกไปโรงพยาบาลเลยค่ะฝ่าฝนไปเลย พอไปถึงโรงพยาบาลนางก็แบบคือแม่ไม่ดุอ่ะแม่ไม่ดุแล้วรู้แล้วว่าแม่ไม่ดุนางก็พยายามสั่งฟึดฟึดฟึด จนไปถึงโรงพยาบาลนางสั่งฟึดแล้วมันกระเด็นหลุดออกมาใช่ค่ะไม่มีอะไรผิดสังเกตไม่เน่าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนางก็เป็นน้ำมูกของนางปกติแล้วนางก็ไม่บอกว่าหายใจ
ติดขัด
ติดขัดนางก็ไม่บอกเพราะนางคิดว่าน่าจะกลัวโดนดุ
ตอนนี้อาการน้องเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เมื่อเช้านางบอกว่าหายใจโล่งดีค่ะ
โอ้
โถลูกเนี่ย
โอ้ย
อยู่มาตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้ป.1 แล้วอ่ะลูกแต่ว่าคือน้องเขาอาจจะยังพอหายใจได้เพราะลูกปัดมันก็มีรูตรงกลางอะนะคะ
ลูกเอ้ย อันตรายเนาะ
ดูสิ
ช่วยกันดูเตือนภัยกันหน่อยนะฮะ
ค่ะ